9 ทศวรรษ 90 ปี พุทธสมาคมนครศรีธรรมราช ประวัติการก่อเกิดพุทธสมาคมนครศรีธรรมราช ทศวรรษที่ 1 ปีพุทธศักราช 2477 ถึง 2486 เหล่าพุทธมามกะชาวนครศรีธรรมราชคณะหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ซึ่งสนใจในพุทธธรรมสมาคม จัดตั้งมาในปีพุทธศักราช 2476 ได้ประชุมปรึกษาหารือกัน ณ สำนักสามัคคยาจารย์คุรุสภาในปัจจุบัน เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2476 ในวันนั้นเป็นวันมาฆบูชาจตุรงคสันนิบาตที่ประชุมปรารภกันถึงนครเมืองพระเมืองพระพุทธศาสนา สมควรประกาศทำให้แผ่ขยายถึงบุคคลทุกเพศ ทุกวัย ทุกชั้น ทุกสถานและทุกการ จึงมีมติให้จัดตั้งพุทธธรรมสมาคม โดยขออนุญาตเป็นสาขาของสมาคมใหญ่ในกรุงเทพมหานครเป็นเบื้องต้น ในการประชุมครั้งนั้นนายมงคลรัตนวิจิตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นแกนนำในการดำเนินงานในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2477 ได้นำมติที่ประชุมที่กรุงเทพมหานครเรียนต่อพระดุลภาคสุวมัน ปีปันธมสถาน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งท่านเป็นผู้ใฝ่ใจในกิจการแห่งพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ท่านยินดีรับหน้าที่ตำแหน่งนายกพุทธธรรมสมาคม วันที่ 11 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2477 เจ้าพนักงานทะเบียนได้จดทะเบียนสมาคม โดยของงดเว้นค่าธรรมเนียมการจดทะเบียน เนื่องด้วยสมาคมนี้เป็นสมาคมการกุศล ต่อจากนั้นก็เปิดรับสมาชิก และได้เรียนเชิญท่านกลางณนคร เป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ วันที่ 27 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2477 เปิดประชุมใหญ่มีสมาชิก 207 คน เปิดป้ายสมาคมชื่อว่าพุทธธรรมสมาคมสาขาจังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ศาลาโรงธรรมวัดพระมหาธาตุ โดยมีพระดุลภาคสุวมัน ปีปัทมสถาน เป็นนายกสมาคมคนแรกมาตลอดทศวรรษที่ 1 ทศวรรษที่ 2 ปีพุทธศักราช 2487 ถึง 2496 พระมนูนาถวิมลกฤษผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชสมัยนั้น รับช่วงต่อจากพระดุลภาคสุวมัน ท่านให้เกียรติเป็นนายกพุทธสมาคมคนที่ 2 และย้ายสถานที่จัดตั้งจากวัดพระมหาธาตุไปตั้งณศาลาโรงธรรมวัดเสมาเมือง วันที่ 23 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2495 ได้ขอจดทะเบียนเปลี่ยนชื่อและสถานะของสมาคม จากพุทธธรรมสมาคมสาขาจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพุทธสมาคมนครศรีธรรมราช ทศวรรษที่ 3 ปีพุทธศักราช 2497 ถึง 2506 คุณจันยาวิเศษ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชคนที่ 19 เป็นนายกพุทธสมาคมนครศรีธรรมราชคนที่ 3 ท่านได้บริหารจัดการงานพุทธสมาคมต่อยอดจากพระมนูญนาถวิมลกฤษเป็นอย่างดีทุกประการตลอดช่วงระยะเวลา 3 ปีที่ท่านรับผิดชอบ ปีพุทธศักราช 2501 ถึงปีพุทธศักราช 2502 คุณครูจรัสเสือทอง เลขาธิการพุทธสมาคมนครศรีธรรมราช โดยมติของคณะกรรมการและสมาชิกให้ท่านรักษาการแทนนายกพุทธสมาคมไปพลางก่อน นับเป็นนายกพุทธสมาคมคนที่ 4 ปีพุทธศักราช 2503 นายสันเอกมหาชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านยินดีรับหน้าที่เป็นนายกพุทธสมาคมนครศรีธรรมราชคนที่ 5 ต่อมาท่านได้นัดประชุมคณะกรรมการจังหวัดร่วมกับคณะกรรมการบริหารพุทธสมาคมนครศรีธรรมราช ให้ที่ประชุมร่วมกันคิดพิจารณาพัฒนาเมืองนครศรีธรรมราชเป็นเมืองพระ โดยยึดหลักธรรมของพระพุทธศาสนา หลักศาสนาพุทธ 1. สัพพปาปัสสะอาการนัง แปลว่าการไม่ทำชั่วทุกอย่าง 2. กุศลัสสะสูปสัมปทา แปลว่าการสร้างความดีให้บริบูรณ์ 3. สจิตตะปริโยทปนัง แปลว่าการทำจิตให้สว่าง สะอาด สงบ คำขวัญประจำเมือง เราชาวนครอยู่เมืองพระ มั่นอยู่ในสัจจะศีลธรรม กอบกรรมดี มีมานะภาคเพียร ไม่เบียดเบียนทำอันตรายผู้ใด คติเตือนใจ ไม่ประพฤติชั่ว ไม่ทำลายผู้อื่น มุ่งทำความดี เจริญด้วยศักดิ์ศรี ตั้งจิตผ่องใส ผูกไมตรี มีมารยาทต่อทุกคน
ชาวนครอยู่เมืองพระ
เพลงมาร์ชคำขวัญประจำเมืองนครศรีธรรมราช เกิดขึ้นเมื่อคราวนายสันเอกมหาชัยอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชดำรงตำแหน่งนายกพุทธสมาคมนครศรีธรรมราชอีกตำแหน่งหนึ่ง จากที่ประชุมได้ปรารภถึงเมืองนครศรีธรรมราชเป็นเมืองพระ นายสันเอกมหาชัยจึงได้นำเนื้อหาจากคำขวัญประจำเมืองคติเตือนใจ ควบคู่ให้กับประชาชน ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชได้สร้างสรรค์เป็นบทเพลง ให้หัวหน้าส่วนราชการสถานศึกษาได้ท่องจำและปฏิบัติตาม รวมทั้งให้ขึ้นป้ายประกาศไปทั้งจังหวัด มีที่มาจนถึงทุกวันนี้
มุ่งทำความดีเจริญด้วยศักดิ์ศรี ตั้งจิตผ่องใส ผูกไมตรี มีมารยาทต่อทุกคนเพราะทุกคนเชื่อคำขวัญ ประจำเมือง
ทศวรรษที่ 4 ปีพุทธศักราช 2507 ถึง 2516 นายสันเอกมหาชัย ยังคงดำรงตำแหน่งนายกพุทธสมาคมนครศรีธรรมราชต่อในทศวรรษที่ 4 จากปีพุทธศักราช 2507 ถึง 2 พันโทเจริญปั้นอยู่ นายกพุทธสมาคมคนที่ 6 ท่านได้รับหน้าที่นายกพุทธสมาคมนครศรีธรรมราชและต่อมาถึงทศวรรษที่ 5 ช่วงปีพุทธศักราช 2517 ถึง 2518 ทศวรรษที่ 5 ปีพุทธศักราช 2517 ถึง 2526 นายเพียรกิจกำลังเกื้อ นายกพุทธสมาคมคนที่ 7 เริ่มรับหน้าที่นายกพุทธสมาคมเมื่อปีพุทธศักราช 2519 ถึง 2524 รวมระยะเวลา 6 ปี พันตำรวจเอกพิเศษภักดี ภักดีกุล นายกพุทธสมาคมคนที่ 8 ในทศวรรษนี้รับหน้าที่ต่อ 2 ปี จากนายเพียรกิจกำลังเกื้อ ทศวรรษที่ 6 ปีพุทธศักราช 2527 ถึง 2536 พันตำรวจเอกพิเศษภักดี ภักดีกุล นายกพุทธสมาคมคนที่ 8 ดำรงตำแหน่งมาจนถึงวันที่ 1 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2536 ตลอดระยะเวลาเข้าปีที่ 12 สถานที่ตั้งที่ทำการพุทธสมาคมช่วงต้นทศวรรษตั้งอยู่ที่วัดมเหยง ต่อมาช่วงปลายทศวรรษย้ายไปอยู่ที่วัดสวนป่าน ทศวรรษที่ 7 ปีพุทธศักราช 2537 ถึง 2546 นางนาซิบศิโรรส นายกพุทธสมาคมคนที่ 9 รับตำแหน่งต่อในทศวรรษที่ 7 ตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2537 ถึง 31 มีนาคม พุทธศักราช 2538 นายจิตมาสดิษฐ์ นายกพุทธสมาคมคนที่ 10 รับตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2538 ถึงวันที่ 31 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2543 ในทศวรรษนี้จำนวน 4 ปี นายสงวนจันทรอักษร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นนายกพุทธสมาคมนครศรีธรรมราชคนที่ 11 รับตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2543 ถึงวันที่ 30 กันยายน ปีพุทธศักราช 2544 ในทศวรรษที่ 7 นี้เป็นคนที่ 3 ทศวรรษที่ 8 ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2556 นางกาญจนาเรืองช่วย นายกพุทธสมาคมนครศรีธรรมราชคนที่ 12 รับตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2544 ซึ่งขณะนั้นยังรับราชการในตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษานครศรีธรรมราช เมื่อมีการประชุมประจำเดือนต้องจัดประชุมในวันเสาร์และเปลี่ยนสถานที่ประชุมที่วัดต่างๆ ได้แก่ วัดแจ้ง วัดมเหยง วัดสวนป่าน วัดพระมหาธาตุ ตามความเหมาะสม พุทธสมาคมนครศรีธรรมราช จัดรายการเสียงธรรมจากพุทธสมาคมตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 จนถึงปัจจุบันที่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและสังคมวัดศรีทวี ตำบลท่าวัง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ทศวรรษที่ 9 ปีพุทธศักราช 2557 ถึงปัจจุบัน นางกาญจนาเรืองช่วย นายกพุทธสมาคมนครศรีธรรมราชคนที่ 12 รับตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2544 จนถึงปัจจุบัน ยังคงทำงานและเป็นวิทยากรให้กับหน่วยงาน องค์กร และสถาบันการศึกษาต่างๆ วิชามารยาทชาวพุทธ มารยาทไทย การพัฒนาบุคลิกภาพ คุณธรรม จริยธรรม ร่วมกับสมาชิกคณะกรรมการพุทธสมาคมนครศรีธรรมราช
สูดลมหายใจแห่งพุทธธรรม ตอกย้ำเราคือคนเมืองพระ ก้าวเดินตามรอยแห่งพุทธองค์ มั่นคงในใจมิมีเสื่อมคลอน ส่งเสริมกิจการพุทธศาสนา รวมจิตศรัทธาบำเพ็ญบุญพาให้พร คือสมาคมชาวพุทธเมืองคอน นครแห่งราชาผู้ทรงธรรม พุทธสมาคม คือสมาคม ของชาวพุทธ พุทธสมาคม คือสมาคม ของชาวพุทธ เกิดตายว่ายวนไม่พ้นบ่วงกรรม ศึกษาสารธรรม ชีวิต เกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีสิ่งใดต้านทานได้ทน เข้าถึงด้วยการปฏิบัติบูชามันภาวนาพาใจพบทางหลุดพ้น เผยแผ่หลักธรรมสู่สาธุชน สร้างบุญก่อกุศลเพื่อคนไทย พุทธสมาคม คือสมาคม ของชาวพุทธ พุทธสมาคม คือสมาคม ของชาวพุทธ
ภาพกิจกรรมพุทธสมาคมนครศรีธรรมราช นายวิโรจน์เกิดแก้ว ผู้มีอุปการะคุณต่อพุทธสมาคมนครศรีธรรมราช อดีตอุปนายกพุทธสมาคมอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช นายวิโรจน์เกิดแก้ว เป็นผู้ก่อตั้งโครงการทำบุญวันเกิด 9 บาท เพื่อเป็นการบูชาพระธาตุยอดทอง โดยที่ผู้ทำบุญจะได้ระลึกถึงพระคุณของพ่อและแม่คนละ 3 บาท รวมเป็น 6 บาท และเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองอีก 3 บาท รวมเป็น 9 บาท ทางพุทธสมาคมนครศรีธรรมราชได้ขอความเห็นชอบจากพระเทพวินยาภรณ์ปัจจุบันพระธรรมวชิรากร เจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ให้นำกล่องบริจาคไปวางไว้ที่วิหารพระม้า เงินบริจาคที่ได้รับมาทางพุทธสมาคมนครศรีธรรมราชได้นำไปดำเนินกิจกรรมต่างๆ เช่น นำไปสร้างอาคารสำนักงานพุทธสมาคมนครศรีธรรมราช ร่วมทำบุญในวันครบรอบของอดีตเจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร กิจกรรมแห่ผ้าขึ้นธาตุกิจกรรมสวดด้านและสวดมนต์ในวันสำคัญสำคัญต่างๆ ทางพระพุทธศาสนา อบรมมารยาทชาวพุทธ อบรมการจัดการศาสนพิธีเป็นต้น อาคารที่ทำการพุทธสมาคมนครศรีธรรมราช สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2551 ด้วยเงินกองทุนทำบุญวันเกิด 9 บาท บูชาพระบรมธาตุยอดทอง 9 ทศวรรษ 90 ปี พุทธสมาคมนครศรีธรรมราช พุทธสมาคมคือสมาคมผู้ใฝ่ธรรม มีกิจกรรมเพื่อประชาชน อุทิศตนรับใช้พระพุทธศาสนา ตลอดระยะเวลากว่า 9 ทศวรรษ 90 ปีที่ผ่านมา พุทธสมาคมนครศรีธรรมราชยังคงยึดมั่นในปณิธานดำเนินงานร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อสืบสานประเพณีดีงามและสืบทอดจรรโลงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สถาพรตลอดไป ในโอกาสนี้ที่พุทธสมาคมนครศรีธรรมราชก่อตั้งมาครบ 90 ปี ในวันที่ 11 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2567 คณะกรรมการพุทธสมาคมขอขอบคุณทุกท่านที่มอบความไว้วางใจและให้การสนับสนุนช่วยเหลือให้กำลังใจกำลังทรัพย์ในการบริหารงานของพุทธสมาคมด้วยดีตลอดมา ธรรมะสวัสดี